ทำไมบุหรี่ไฟฟ้าถึงอันตรายกว่าบุหรี่ปกติรู้ไหมคะ บุหรี่ปกติเนี่ยคือเราเผายาสูบแล้วเราก็สูดควันมันเข้าไป ผลเสียเกิดตอนที่เราเผายาสูบนั้นจะเกิดสารพิษต่างๆ มากมาย เช่นพวกสารก่อมะเร็งต่างๆ แต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้มีการเผา แต่เป็นการใช้ไฟฟ้าเนี่ยทำให้สารที่เราจะสูบเนี่ยกลายเป็นไอไปเลย แล้วเราก็สูดเข้าไป บางทีก็เลยจะมีคำโฆษณาชวนเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆแล้วอันตรายน้อยกว่าการสูบบุหรี่ปกติ ไม่มีสารก่อมะเร็ง ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่ใช่ไม่มีเลยนะคะ การศึกษาผลเสียในระยะยาวเนี่ยเรายังไม่มากพอ แต่ตัวร้ายของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ที่การทำให้มันเป็นไอนี่แหละค่ะ มันเกิดอุณหภูมิที่สูงกว่าบุหรี่ปกติอย่างมาก เวลาเราสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็เหมือนกับการเราเผาย่างบาร์บีคิวปอดอยู่เนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นปอดจะพังเร็วกว่า เวลาปอดพังเนี่ยจะเห็นภาพเอ็กซเรย์เป็นลักษณะนี้ค่ะ คือเป็นฝ้าขาวๆกระจายทั่วปอด ส่วนปอดคนปกติเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลองเปรียบเทียบกันดู คือในระยะสั้นเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะทำให้ปอดพังเร็วกว่าได้ อาจจะพังก่อนที่จะเป็นมะเร็ง และการสูบบุหรี่ทั้งสองชนิดเนี่ยมีผลเสียต่อตายังไงบ้าง ไม่จำเป็นไม่สูบดีกว่านะคะ